เอาใหม่เอาใหม่ ต้นบอนอะไรนะ
บอนกระดาษดำค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกบอน
เหรอถ้า
ไอ้พญาลิงดำ
อ๋อ สวยเนาะดูใบข้างในดิสวยมากเลยระวังหักนะ
ไปข้างในสวย
ระวังหักนะคะ
สวยอันนี้เขากำลังจะถอดยอดใหม่
สวยมากเลย ถอดยอดใหม่เขาเรียกอะไรเรียกยอดหรือเรียกไข่มันหรือเรียกอะไร
ยอด
ไม่เรียกไม่เป็นกันเนาะ
อันนี้เขาเรียกยอดค่ะ น้องกำลังจะถอดยอดใหม่ขึ้นมา นี่อันนี้สวยมากเลยสวย
เหรอคะ ถ้ามีคนซื้อจะปล่อยไหม
ถ้าได้ราคา
<laughs> แล้วราคาให้น้องไปใช่ไหมอยู่บ้านใหม่อย่างงี้นะ
ถ้าได้ราคาหนูก็จะให้น้องไป
เหรอประมาณราคา
สวยมาก
ถ้าประมาณราคาชอบใจพอใจ
ประมาณถ้าได้ราคาประมาณสัก20,000 20,000นี้ให้ปล่อยน้องไปเลย
ให้อยู่บ้านใหม่เนาะ
ให้อยู่บ้านใหม่
ที่เขารักต้นไม้
ใช่ค่ะ
ดูต้นสีขาวที่สีแดงกับสีขาว
อันนี้ต้นสีขาวน้องสวยมากเลย
มันคู่กันเลยเนาะ
อันนี้น้องสวยมากเลยนะ นี่ดูใบข้างในสวยมากเลยนี่
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยใหญ่มากเอามือทาบสิหนูเอามือทาบสิ
ดูอาจารย์แม่ดู อู้ยังใหญ่มากเลยนะ
เอามือวางอย่างเงี้ยมันก็วางแปะไป นั่นน่ะมือเขาเห็นไหมไม่ต้องโน้มมา ระวังหัก แค่เอามือแตะใบเฉยๆนะ
ยังใหญ่เลยนะใบ
ใช่ใช่ใช่
น้องใหญ่มากเลย
ใหญ่มากดูคนนะคะเห็นไหม
น้องใหญ่มากเลย
อันนี้ถ่ายอยู่ใกล้เฉยๆนะคะดูนะคะ น่ะ
ยอดใหม่น้องกำลังจะขึ้น
สูงมากเลย ประมาณ3 เมตรได้ไหมเนี่ย
ประมาณ2 เมตรกว่าค่ะ
2 เมตรกว่า
ใช่ค่ะ
1 เมตร
ประมาณ2 เมตรกว่า
2 เมตร2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรอ่ะ
ประมาณ2 เมตรกว่าน้องโตมากเลย
เกือบ3 เมตร
น้องสวยมาก
ค่ะดูบอนนะคะอันนี้ให้ดูบอนนะคะแต่ก็หลากสีก็มีหลายๆอย่างเดินไปดูสิ ตอนนี้ก็หลากสีมือใหม่มือใหม่ค่ะมือกำลังหัดเล่นนะคะ
กำลังหัดเล่นค่ะ อันนี้สาวน้อยปลาแป้งด่างค่ะอันนี้สาวน้อยปลาแป้งด่าง
อะไรนะ อ๋อ ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้ค่ะคุยกันได้ค่ะ
ใช่ คุยกันได้ แต่ว่าบอนตัวนั้นน่ะคุยกันได้เหมือนกันใช่ไหมจับต้องได้
อันนั้นก็คุยกันได้จับต้องได้ค่ะ
ที่เห็นนี่ก็จับต้องได้เหมือนกัน
จับต้องได้ค่ะ
เอาบอกดูซิอะไรมั่ง
อันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เศรษฐีเรือนนอก
แล้วนั่นน่ะ ที่หลายๆอัน
อันนี้ นี่น้องชื่อ ไอ้สาวน้อยปะแป้งค่ะ น้องเป็นบอน สาวน้อยปะแป้ง
ค่ะ ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้ค่ะ
สวยนะคะไม่ใช่ไม่สวยสวยอยู่นะคะเห็นไหม นี่ค่ะ
อันนี้น้องชื่อฮกหลงค่ะ
นายฮกหลงเนาะราคาจับต้องได้
ฮกหลงจับต้องได้ค่ะ
เนี่ยคนจนก็ซื้อได้
ค่ะ
ขอให้รักต้นไม้
ขอให้รักต้นไม้
ค่ะใจรัก
สวนเล็กๆข้างบ้าน
ค่ะเป็นไม้มงคลนะคะคือว่าเอาไว้ดูเล่นๆน่ะ ยามเราเหงา
เลี้ยง
ยามเราเครียดๆมันฟอกอากาศนะคะได้ดีมากเลยค่ะ ฟอกอากาศได้ดีมาก เล่นแล้วไม่ต้องไปเสียดายว่ามันดีจริงๆบันไดเจ็ดชั้นเจ็ดชั้นนางฟ้าบันไดเจ็ดชั้นค่ะ
มี บันไดเศรษฐีด้วยกำลังสวยเลย สวยมากเลย
นี่ค่ะ คือข้างในนี่ก็สวยนี่อะไรขุนแผนเหรอ
อันนี้ค้าขุนแผน
เออ
อันนี้ค้าขุนแผนค่ะ
ขาขุนแผนเห็นไหมสวยนะคะจับใบดูสิขี้ใบมาดูสิ
สวย น้องสวย
เห็นลายมันนะ
น้องสวยนะน้องมีใบลายๆเลย
เห็นไหม
ข้างหลังน้องจะออกสีม่วง
เออ
ข้างหน้าน้องจะเป็นใบลายๆ
ใช่
น้องจะสวย
สวยทุกอัน
อันนี้หนวดฤาษีเขาเรียกหนวดฤาษีหรือเปล่า
ใช่หนวดดูสี
หนูก็ไม่รู้นะ
หนวดดูสี <laughs> มือใหม่มือใหม่แท้ๆเลย
<laughs> มือใหม่ไม่ค่อยรู้ชื่อต้นไม้
แล้วตรงนู้นก็มี ก็ยังไม่มากนะมากมายแต่ว่าก็พอเล่นได้พอดูได้จับต้องได้ นั่นอะไรใบอะไรนั่นน่ะ
อันนั้นเขาเป็นอันนี้นะ
สวย
อันนี้น้องเป็น
ๆยกมาดูสิ ยกกระถางหนึ่งดูสิ
อันนี้
อะไรนะ
น้องเป็นพระพึงค่ะ
ถ้าพึงแบบ
น้องเป็นพระพึงแบบเขาชื่อเหมือนที่รู้มามันชื่อพระพึงตีนเป็ดมันจะเป็นดอกขาวๆเป็นแฉกออกหกแฉก ดอกน้องเป็นดอกสีขาว
สวยมากเลย จับต้องได้นะคะคือมาได้เลยค่ะ มาที่ไหนเนาะเนาะมาไม่ยากเนาะ
มาไม่ยาก
เอาเบอร์โทรศัพท์บอกเบอร์ดีกว่า บอกเบอร์ได้บอกเบอร์ได้ไหม
บอกเบอร์ได้ค่ะ
อ่ะบอก
0807087693 ค่ะ
เอาย้ำอีก
0807087693 ค่ะ
โอเคชื่อ
ชื่อบ้านแม่น้องแบงค์ค่ะ
โอเค แล้วทางนี้เนาะดูทางนี้เนาะ นี่ไงดินกำลังจะพอดินฝั่งนี้ก็สวยนะคะ เข้าไปที่แม่ค้า กำลังมือใหม่ค่ะพวก
กำลังมือใหม่ค่ะเพิ่งจะหัดทำเพิ่งจะหัด
ไม่มีรายได้
ไม่มี
ยังไม่เคย
งานก็ไม่มีตกงานอยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูก
ตกงาน ค่ะอันนี้ทำดินค่ะ นั่นอะไร
อันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะน้องสวยมาก
อันนี้ก็ต้นยอ
น้องสวยมาก
ต้นยอก็มี
อันนี้ต้นยอก็มีค่ะ
อีกหน่อยก็เฉพาะพ่อยอขายเนาะ
พ่อยอขาย
พอได้เลยยอขายได้หายากของในครัวเรือนอันนี้ก็ด่างอะไรเนี่ยสวยมากเลย
อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งค่ะเป็น
สวยมากเลย
ใช่ค่ะ สาวน้อยปะแป้งด่างค่ะจะมีอีกแบบนึงจะไม่ด่างจะเป็นจุดๆอันนี้
ตัวนู้นก็ด่างสวยเห็นไหมนะตัวนู้น
ใช่ค่ะอันนี้ใบนู้นสวย
สวยมากเลย
ใบน้องสวยนะ อันนี้ก็สวย
แต่ต้องได้จับต้องได้อะ
จับต้องได้ค่ะ
ตามนี้เนาะ ถ้าชอบใจนะคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะสับตะไคร้ด้วยนะคะแต่ถูกใจรัวๆหัวใจให้ด้วยนะกับแม่ค้าน้องใหม่สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะเงินใช้ค่ะบาย